และบวกคูณ9ไปอีก3,800แล้วเหมือนใบไม้จะได้ไหม ใบไม้จะได้หรือไม่ใบไม้มาไหมมาแล้วครับผมแล้วคูณอู้คูณ72กว่าแต่ฮะ เดี๋ยว เฮ้ยคูณเยอะไปเปล่า ละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันเกม ดินน้ำลมไฟนะผมวันนี้เรามาที่แบบว่าเช้าตู่เลยเดี๋ยวเราไปดูตารางงานแจกกันนิดนึง นะครับผมตารางงานแจกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา เป็นไงประมาณนี้ประมาณนี้นะ scatter 4ตัวมีซื้อ feature นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม มาทุนที่500ขอเป็น50นะครับผมไปครับผม ไปครับผม ไปครับผมไหลกันไปอู่แล้วขึ้นคูณแล้วด้วยแล้วคูณ6ไปเองเข้าไป960แล้วขึ้นคูณแล้วมีตัวไฟมาคูณ12แล้ว2,700หวานเลยอย่างเงี้ยมาแบบหวานๆหน่อยหวานๆหวานๆหน่อยขึ้นไปดิเรารับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ เดี๋ยวเห็นมีเกมก๊อปเกมใหม่ด้วยนี่เดี๋ยวผมว่าผมจะจัดอยู่นะ เดี๋ยวจะจัดพร้อมกับสูตรเลยนะครับผมเดี๋ยวมีสูตรให้ครับผมแล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่ 4,000 นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะจัดกับพร้อมกับสูตรเลย นะครับผม เดี๋ยวจัดพร้อมสูตรให้เลย โอ้ยแล้วมา4ตัว คูณ3โอ้โห นึกว่าจะไหลให้ต่อไง ไปครับผมขยับเบ็ดเลย เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ย เอาดิเฮ้ย2,200แล้วคูณ12เข้าไป หูยหมื่นหมื่นเลยวะขึ้นหมื่นเลยเหรอวะคูณเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คูณเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไปเล่นไป ขอแลกแตนพอเลย มาดิ วายเบยสเกตเตอร์ไม่ต้องเข้า จัดแตกนอกแล้ว 4,400 และบวกคูณ9ไปอีก 3,800 แล้วเหมือนใบไม้จะได้ไหม ใบไม้จะได้หรือไม่ใบไม้มาไหมมาแล้วครับผมแล้วคูณอู้คูณ72กว่าแต่ฮะเดี๋ยว เฮ้ยคูณเยอะไปเปล่า โย่คำดาวโบ คูณเยอะไปเปล่าวะ คูณเยอะจัด เห็นปะ คูณเท่าไหร่เมื่อกี้72ปะ หรือไม่ทันได้มองเลยอะคูณเยอะเกิน โอ้โห แสนบอกว่าจะแตกแสนก็ให้แสนเลย ขออนุญาตโดนสักหน่อยขออนุญาตโดนสักหน่อยมา ขออนุญาตโดนข้างในสักหน่อยเป็นยังไง มาครับผมเราขอไปแบบเทอร์โบเลย ขออนุญาตโดนสักหน่อย12ทีครับผม ปัดคูณให้ไปคูณ2ทั้งนั้นไปครับผม มาแล้ว2ที3ที4ที4ทีมาครับคูณ8โอ้เบาจัด โอเค ยังไม่มา6 7 8 9เบาอยู่อ่ะ ยังเบาอยู่ ยังไม่ขึ้นพันเลยอ่ะ10 11ไฟมาไป ขอให้มันคุ้มทุนหน่อยแค่นั้นแหละ ขอให้มันคืนหน่อยขอให้มันคืนกลับมาหน่อยไอ้ 7,000 ที่เสียไปแล้วคูณ60คูณ60แล้วคูณ60ต้องจ่ายเยอะนะเมื่อกี้เดี๋ยวมันคูณเยอะจังวะ แล้วมันคูณเยอะด้วยนะแล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมจะแค่เกือบ200,000มาฟักโต๊ด วู้ฮู้